เรื่องเล่าสุดหลอนตอน กิ๋มเง็ก กิ๋มเง็กเป็นแม่ของเจ๊ลังเพื่อนของพี่สาวดิฉัน กิ๋มเง็กกับกูชุนเปิดร้านขายของชำอยู่ในซอยเดียวกันกับบ้านดิฉัน กับครอบครัวของดิฉัน กิ๋มเง็กแกเป็นคนมีน้ำใจดีเพราะเราสองครอบครัวค่อนข้างสนิทกัน แต่มีหลายๆคนบอกว่ากิ๋มเง็กขี้งก ซื้อของจะขอของแถมนิดหน่อยก็ไม่ยอมติดไว้ก่อนก็ไม่ได้ เดือดร้อนมาขอยืมเงินก็ไม่ให้ ถ้าใครยืมได้ก็จะโดนทวงเช้าทวงเย็นเป็นคนไม่มีน้ำใจ เรื่องนี้ดิฉันเห็นว่ากิ๋มเง็กไม่ได้ผิด เป็นธรรมดาของคนค้าขายที่ต้องป้องกันความเสี่ยงในการขาดทุนทุกรูปแบบ เพียงแต่อาจจะหวังกำไรมากเกินไปเท่านั้นเอง แต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ดิฉันก็ไม่มั่นใจว่ากิ๋มเง็กจ้องจะเอาเปรียบคนอื่นจริงอย่างที่คนเขานินทาหรือเปล่า คือเรื่องของน้าสมบัติ ดิฉันเรียกว่าน้าสม น้าสมเป็นพ่อม่ายมีลูกสองคน บ้านอยู่ในซอยเดียวกันกับพวกเราแต่อยู่ลึกเข้าไปทางท้ายซอย น้าสมมีที่ดินไม่มากแค่พอปลูกบ้าน แต่ที่ดินของน้าสมทำเลดีติดถนน และยังอยู่ด้านหน้าที่ดินอีกแปลงของกิ๋มเง็กซึ่งมีเพียงทางเข้าแคบๆที่ออกไปสู่ถนนใหญ่ได้ กิ๋มเง็กเคยขอซื้อที่ดินของน้าสมหลายครั้ง แต่น้าสมไม่ยอมขายเพราะเป็นที่มรดก กิ๋มเง็กดูจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยออกปากว่ากล่าวหรือชวนทะเลาะแต่อย่างใด ยังคงคุยกันด้วยดีตลอดมา ต่อมาลูกคนโตของน้าสมขี่มอเตอร์ไซค์ประสบอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาล น้าสมเงินขาดมือต้องขอยืมจากหลายแห่ง ซึ่งฐานะเราก็ไม่ได้ร่ำรวย พ่อดิฉันก็ให้ยืมไปส่วนหนึ่ง กิ๋มเง็กรู้เรื่องเข้าก็เสนอให้ยืมเงินก้อนใหญ่ทันที ทำให้คนแอบนินทาว่ากิ๋มเง็กให้ยืมเงินเพราะจะเอาที่ดินของน้าสมถ้าน้าสมหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ น้าสมก็สู้อุตส่าห์หาเงินมาทยอยใช้หนี้กิ๋มเง็กทีละเล็กละน้อย กิ๋มเง็กก็บอกตลอดว่าไม่ต้องรีบถ้ามีค่อยคืนซึ่งเป็นเรื่องไม่ธรรมดา เพราะปกติกิ๋มเง็กไม่ยอมให้ใครยืมเงินง่ายๆมีแค่ไม่กี่คนที่ติดเงินแกและแกคิดดอกเบี้ยแพงด้วย จ่ายดอกไม่ตรงเวลาแกก็ไปทวงที่บ้านคนก็นินทากันอีกว่าแกอยากให้น้าสมใช้หนี้ไม่หมด พอดอกเบี้ยพอกพูนมากๆก็ใช้คืนไม่ไหว ถึงแม้ว่าจะคิดดอกเบี้ยน้าสมถูกกว่าคนอื่นมากก็ตามที ไม่นานหลังจากนั้นกิ๋มเง็กก็ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก่อนตายยังพร่ำบอกให้ลูกทวงเงินจากลูกหนี้ที่ติดค้างแกไว้ ลูกๆบอกว่าให้แกทำใจให้สงบ แกก็ดูเอาว่าเงินของเราจะให้คนอื่นเอาไปกินฟรีๆได้ยังไง พอกิ๋มเง็กสิ้นใจที่โรงพยาบาล เรื่องน่ากลัวก็เริ่มเกิดขึ้น ลูกหนี้5รายของกิ๋มเง็ก บอกเหมือนกันว่าโดนกิ๋มเง็กไปทวงหนี้ ซึ่งตอนนั้นทุกคนยังไม่มีใครรู้ว่ากิ๋มเง็กแกเสียชีวิตแล้ว พี่อรชุนลูกหนี้รายหนึ่งของกิ๋มเง็ก เห็นกิ๋มเง็กไปยืนจ้องอยู่หน้าบ้านก็หลบหน้าไม่ยอมออกมาจากบ้านทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ก็เห็นว่ากิ๋มเง็กไม่ได้พูดหรือทำอะไร นอกจากมายืนเฉยๆ พอสักพักหนึ่งไปแอบดูอีกทีก็ไม่เห็นกิ๋มเง็กแล้ว ลูกหนี้อีกรายชื่อว่าป้าสุรางเล่าว่า ได้พูดกับกิ๋มเง็กว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันจะเอาเงินไปให้ กิ๋มเง็กก็ไม่ตอบอะไรหันหลังและเดินกลับออกไป ตอนนั้นแกยังงงเลยว่าทำไมไม่พูดไม่จาสักคำ อีก3คนก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน คงไม่ใช่ตาฝาดแน่นอนเพราะเจอแบบเดียวกันหลายคน พอวันรุ่งขึ้นถึงได้รู้ว่าที่ตนเจอนั้นไม่ใช่คนเพราะว่ากิ๋มเง็กตายไปตั้งแต่เมื่อตอนบ่าย 2ของเมื่อวานนี้แล้ว คืนแรกหลังรดน้ำศพและสวดศพแล้ว พวกลูกหนี้ถึงกับขนหัวลุกไปตามๆกัน บางคนฝันว่ากิ๋มเง็กมาด่าทอทวงหนี้ บางคนเห็นมายืนหน้าบ้านแบบเดิมซ้ำไปซ้ำมา คนหนึ่งเห็นแกออกมายืนหน้าเตียงนอน ทำเอาไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านตัวเองอีกหลายวัน บางคนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมา บางคนก็ได้กลิ่นธูปฟุ้งไปทั่วบ้าน จนต้องรีบหาเงินมาใช้คืนให้ลูกๆของกิ๋มเง็ก ลูกๆก็เอาเงินนั้นทำบุญไปให้แก เพราะเป็นเงินไม่มากนัก เนื่องจากกิ๋มเง็กไม่เคยให้ใครยืมเงินมากๆ ลูกหนี้รายใหญ่รายเดียวของกิ๋มเง็กก็คือน้าสม โดนหนักกว่าเพื่อนๆ ทั้งๆที่แกเป็นคนดีมาก น่าสงสารมากด้วย น้าสมไปช่วยงานศพทุกคืน มาช่วยเสิร์ฟน้ำทำครัว จัดเก้าอี้สารพัด แกบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่กิ๋มเง็กตายน้าสมไม่รู้ข่าว ตอน 4 ทุ่มจะเข้านอน ก็ได้ยินเหมือนคนเดินในบ้าน ซึ่งบ้านเป็นบ้านไม้พื้นไม้กระดาน ก็ลุกออกมาดู เห็นกิ๋มเง็กยืนอยู่ในบ้านตรงประตูน้าสมผงะสะดุ้งตกใจ ยังไม่ทันจะพูดอะไร ร่างกิ๋มเง็กก็หายแวบไปเลย น้าสมบอกตัวเองว่าตาฝาดไป แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าที่เห็นนั้นคือวิญญาณ เพราะทราบว่ากิ๋มเง็กเจ็บหนักอยู่ที่โรงพยาบาล ต่อมาได้ฟังเรื่องจากคนอื่นๆ จึงรู้ว่าตัวเองก็โดนเข้าให้แล้ว สวดคืนแรกน้าสมขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากช่วยงานศพ พอใกล้ถึงหน้าบ้านก็เห็นเหมือนคนยืนอยู่ พอขี่เข้าไปใกล้ แสงไฟส่องเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นกิ๋มเง็กกำลังยกมือชี้นิ้วมาที่น้าสม น้าสมตกใจรีบเบรกรถ หลับตายกมือไหว้บอกว่าฉันจะรีบหาเงินไปใช้หนี้อย่ามาหลอกฉันเลยพอลืมตาอีกทีหนึ่งก็ไม่เห็นอะไรแล้ว น้าสมแกกลัวแสนกลัวแต่ก็ต้องกลับเข้าบ้านด้วยความเป็นห่วงลูก คืนนั้นน้าสมฝันว่ากิ๋มเง็กมาหาบอกว่าเอาเงินคืนมาอย่าโกง ในฝันน้าสมนั่งร้องไห้ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาคืน ซึ่งในความจริงแกก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินมาจากไหนเหมือนกัน วันถัดมาน้าสมช่วยงานในวัดอีก ตอนพระสวดเสร็จน้าสมช่วยเก็บแก้วน้ำแขกเอาไปล้างเมื่อยกลังใส่แก้วไปถึงที่ล้างจานหลังอาคาร ตรงนั้นเงียบสงัดกว่าบริเวณศาลาอภิธรรม น้าสมแกเห็นกิ๋มเง็กยืนอยู่ตรงทางเดินแกตกใจทิ้งลังวิ่งหนีกลับมาที่ศาลาสวดศพ ตอนนั้นแขกกลับไปเกือบหมดแล้วเหลือแต่พวกเราที่สนิทสนมกับเจ้าภาพ น้าสมเล่าเรื่องให้ฟังพร้อมทั้งร้องไห้บอกว่าอยากใช้หนี้แต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญญาไม่รู้จะทำอย่างไร พวกเราไม่มีใครคิดว่าน้าสมแสร้งทำ เฮียปังลูกชายคนโตของกิ๋มเง็กบอกว่าไม่เป็นไรอย่าคิดมากแล้วเดินไปหน้าโลงศพจุดธูปไหว้แล้วพูดดังๆว่า ม้าอาสมเป็นคนดีไม่โกงเราหรอกอย่าไปหลอกเขาเลยมีเงินเมื่อไหร่เขาก็เอามาใช้เราเองแหละ พวกอูรับรู้แล้วม้าอย่าห่วงเลยไปสวรรค์เถอะนะม้า พอฟังเฮียปังพูดจบทุกคนก็สบายใจขึ้น น้าสมก็ดูจะมีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาบอกว่าขอบใจมากนะอาปังคืนนั้นพ่อฉันขับรถพาพวกเราไปเป็นเพื่อนน้าสมเข้าไปส่งจนถึงบ้าน แล้วจึงค่อยวนรถกลับบ้าน คืนนั้นไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น แต่คืนต่อมาหลังจากช่วยงานเสร็จกลับบ้านไปน้าสมก็โดนเล่นงานอีก หลังจากนอนหลับไปน้าสมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่าโดนกระชากที่ขา น้าสมตื่นมาก็ตั้งสติว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงคลุ้งไปจนทั่วจนหายใจไม่ออก จากนั้นก็รู้สึกว่าถูกทับขยับเขยื้อนไม่ได้ เป็นอาการแบบที่เรียกว่าผีอำน้าสมพยายามดิ้นรนก็ยิ่งแน่นหน้าอกแทบขาดใจ จึงสวดคาถาชินบัญชร สวดไปได้3จบก็พยายามขยับตัวอีกแต่ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกว่ามีเสียงขึ้นมาในหัวเป็นเสียงกิ๋มเง็กพูดย้ำๆว่า คืนเงินคืนเงินคืนเงิน น้าสมจึงคิดตอบไปว่าจะหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดไม่เบี้ยวไม่โกงจริงๆผมสัญญา แล้วน้าสมก็หลุดจากอาการผีอำ คืนนั้นไม่กล้านอนต่อเลย ลุกขึ้นมาเปิดไฟนั่งอยู่ทั้งคืน พอเช้าก็รีบไปปรึกษากับหลายๆคนว่าจะต้องทำอย่างไรดี พวกลูกๆของกิมนั้นไม่ได้เร่งรัดแต่ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรจะยกหนี้ให้ก็ไม่ใช่น้อยๆเป็นเงินถึง 70,000 บาทเศษ แต่โชคดีที่ช่วงนั้นลุงสันซึ่งเป็นญาติห่างๆของกูชุนจะรู้จักน้าสมดีแกเพิ่งจะขายที่ดินได้แปลงหนึ่งได้เงินมามากเลยให้น้าสมยืมเอาไปใช้หนี้กิ๋มเง็กเปลี่ยนมาเป็นหนี้ลุงสันแทน โดยที่ลุงสันไม่คิดดอกเบี้ยเลย การคืนเงินก็ไปทำกันต่อหน้าโลงศพกิ๋มเง็กมีลูกๆและกูชุนเป็นพยานคืนเงินแล้วก็คืนสัญญาเงินกู้ให้กัน โดยบอกกิ๋มเง็กทุกขั้นตอน เงินที่คืนไปนั้นส่วนหนึ่งก็นำไปทำบุญให้กิ๋มเง็ก อีกส่วนหนึ่งก็ให้กูชุนเก็บไว้ให้ลูกๆเป็นมรดก หลังจากคืนเงินหมดแล้ววิญญาณกิ๋มเง็กก็ไม่ได้ไปรังควานน้าสมอีก ต่อมาภายหลังน้าสมก็ผ่อนชำระให้ลุงสันได้จนหมดปลดเปลื้องภาระหนี้สินไปได้ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่น่าคิดเป็นอุทาหรณ์ก็คือ ในตอนที่จะเผาศพ สัปเหร่อได้เปิดโลงให้ญาติดูหน้าศพเป็นครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่ทุกคนได้เห็นแล้วก็ถึงกับต้องตกตะลึง เจ๊หลังลูกสาวของกิ๋มเง็กถึงกับเป็นลมทรุดลงไปตรงนั้นเพราะศพของกิ๋มเง็กนั้นเต็มไปด้วยหนอนยั่วเยี้ยทั้งๆที่ศพก็ฉีดยากันเน่าแล้ว แล้วก็ไม่เคยได้กลิ่นเหม็นออกมาจากโลงเลย หนอนพวกนั้นมาได้อย่างไร มีคนพูดกันว่านั่นเป็นเพราะผลกรรมจากความขี้เหนียวและหวงสมบัติเกินเหตุของกิ๋มเง็ก ทำให้หนอนพากันชอนชัยกัดกินร่างกายอันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของกิ๋มเง็ก สมบัติที่แม้ว่าเจ้าของร่างจะขี้เหนียวสักแค่ไหนก็เอาไปด้วยไม่ได้นั่นเอง ขอขอบคุณที่มาจากเว็บไซต์คลังสยอง .com อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะ เอาไว้อ้อมจะหาเรื่องเล่ามาเล่าสู่กันฟังอีกคลิปนี้อ้อมแล้วช่องเพลิน channel ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ